ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Shadow Fight ครับผมเนาะมา นี่เป็น Shadow Fight ภาค3นะครับเนาะภาค2ก็ยังเล่นไม่จบพอดียากเกินนะครับ <laughs> เรามาเล่นภาค3กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวภาค2เดี๋ยวถ้าผมเล่นจบผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่เป็นการฝึกการเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นสู้กับกิสโมเนาะ ผมก็เป็นแบบผู้เล่นใหม่สำหรับ Shadow Fight 3นะครับเนาะเพิ่งเริ่มเล่นพร้อมกันนี่แหละเนาะ การเขาเตะต่ำมา สวนมาปุ๊บเราเตะสวน ฟันสวน เตะไป เหมือนแรกๆจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับด่านแรกๆเป็นด่านฝึกเนาะมันจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ หลังๆนี่น่าจะของจริงอ่ะคิดว่า น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่ Shadow ได้อะไรนะได้จบได้หลังจากที่จบภาค2ไปน่าจะเป็นรอยต่อกันปูต่อมานะครับคิดว่า มาสู้ต่อ ทดสอบอันนี้เป็นการทดสอบการบล็อกมันเหมือนภาค2เลยผมว่าน่าจะคล้ายๆภาค2อันนี้การยืนนิ่งๆเฉยๆนะครับ เหมือนถ้าเดินเดินก็ได้นะ แต่อันนี้เขาให้เรายืนนิ่งๆก็ยืนนิ่งๆนะครับมา ทีนี้เราสวนกิสโม่ครับ ฟันไป กะจังหวะพลาดแล้ว โอ้ย ใจเย็นพี่ชาย โอ้เตะครับสวนไป โห เก่งก็น่าจะกิสโม่เลย แต่ง่ายกว่าไอ้พวกบอสภาคง่ายกว่าไอ้พวกบอสภาค2เยอะนะ ถ้าเจอพวกเนี้ย มาครับเรียบร้อย โอ้ ตีว่าวอีกถีบสวนนะไป กดค้างเพื่อโจมตีหนักเอาค้าง โอ้ทำไมกิ้งอ่ะ อ๋อการกดลงรัวๆได้กิ้งอ่ะลืมไปหมดแล้ว ถีบ เตะ มันจะมีแค่ภาค4มั้งที่จะเป็นตัวละครถ้าผมดูมา ภาค3กับภาค2จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธหมดเลย โหกันได้หมดเลย ชายเก่งเกินนะ เก่งอะครับ อุ้ย มันไม่ได้เตะลงเหรอมันเตะขึ้นใช่ไหมอ๋อเตะขึ้น นี่ครับถีบสวน กระโดดทิ้งระยะนี่ก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับเวลาสู้กับบอสเนาะ ก็พยายามถ้าเล่นก็พยายามกระโดดทิ้งระยะบ่อยๆเนาะ ถ้าเราไม่กระโดดทิ้งระยะมันจะทำให้บอสได้เปรียบนะครับ ก็นี้ก็เป็นหวัดอยู่นะครับเนาะเจ็บคออยู่ <laughs> อาจจะพูดได้ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะ ไป เปิดแพ็ค หมวกมา ดาบมาอัพดาบ ได้เกาะมาอีกครับผม เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกัน มาใส่ชุดมา หมวกเกราะใบนี้ไม่ใช่หมวกธรรมดา อ๋อ นี่คือเป็นหมวกที่แบบมันมีแบบผ้านะครับ ผ้าเงา มีหมวกเป็นหมวกที่มีผ้าเงาเลยนะครับ อันเนี้ย จับตัว spy Dynasty มี spy มานะครับ เรานี่เป็นฝ่าย Legion ปะ Legion เนาะ เหมือนจะยังไม่เจอเฮรานนะครับเนาะ ในเรื่องนี้เหมือนจะมี3ฝ่าย มี Dynasty มีเฮราน มี Legion Legion นี่เหมือนจะตอนนี้เราจะอยู่ Legion อยู่ อันนี้ ทุบ เป็นผู้หญิง หญิงชาว Dynasty ตีก่อน ตีก่อนมา ไม่โดน หลบเก่งนะ หลบเก่งอะทุบลงพื้นตายเลย หลบเก่งอะน้อง เจอ นายกที่2ครับเพื่อน ยกที่2ครับ มา อุ้ย เตะว่า เอาพลาดหรือเปล่า อุ้ย พลังเงา ไม่รู้พลังเงานะ ผมก็ไม่รู้ ต้องเดาว่ามันจะเป็นท่าอะไร ก็ไม่รู้จะหลบไงเหมือนกัน ท่าเงา โอ้ อะไรวะเนี่ย อันนี้ท่าเตะ ติดสวน สวนติดช็อคสวย ติดช็อคนี่ส่วนใหญ่ก็แทบจะชนะแล้วครับ เพราะว่าช็อคภาคนี้มันก็มีผลเยอะ รู้สึกจะมีผลเยอะกว่าภาค2เนาะ ช็อคภาค2มันจะพอสวนได้ แต่ช็อคภาคนี้คือสวนแทบไม่ได้นะครับเนาะ คือเหมือนจะแบบจากระดับง่ายก็จะกลายเป็นระดับบ้า หรือว่าระดับไม่เป็นไม่ได้นะ ประมาณนั้นแหละ ไป โอ้พลาด เตะอันนั้นเตะขา เตะต่ำ กระโดดถีบ เรียบร้อยชนะ เรื่อง2ก็ได้จะหลังจากสู้กับบอสใหญ่ของพวกภาค1จบ เรื่องบทที่1ไม่รู้มันยาวแค่ไหนนะ อันนี้ได้โปรดเชื่อฟังข้าชื่อจูนแม้นางจะโกหก อ่าฮะ คร่าวๆ ก็คือจูนอธิบายเนาะ แล้วก็ซาร์คิดว่าจูนโกหกเนาะ นี่คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน บัตรผ่านเงาไม่เติมพี่ เกมเล่นอย่างง่ายจะเติมทำไม เกมสายฟรีนะเกมนะ อีเวนต์มาตลอดนะครับ เกมเห็นว่าเกมนี้อีเวนต์มีตลอด ไม่เหมือนในภาค4ภาค4ก็เหมือนจะมีตลอดอยู่มั้ง มันจะมีแค่ภาค2ครับที่จะอีเวนต์มาบางทีเนาะ เดือนละครั้ง เดือนละครั้งเงี้ย บทที่1 Legion บทที่1 Legion เลย ไอ้สุนัขรับใช้ ข้าไปเสียเวลากับพวกขี้แพ้ เย็ดเข้ ปากแจ๋วซะด้วย เอามาดิ มาดิ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอของก่อน ไป ผมไปใส่ของมาละ เจอของแน่ครับ ปากแซบแบบนี้ จัดให้แน่นอน ไม่ต้องห่วง ฐานไดนาสตี้มา มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ อ๋อ ไม่โดน ไม่โดนครับ โอ้ย ถีบ ถีบ เตะ เตะต่ำ ฟัน ฟัน โอ้ย อันนี้คือท่าตีอะไร ตี2ครั้งเหรอ อ๋อ ตีถีบกันไปก่อน กันไปก่อน อย่าให้มันโดนเยอะ โดนเยอะเสียเปรียบ กระโดดทีโอ้ยทำอะไรเนี่ยแป๊บนึง โอ้แป๊บนึงผมไปแล้วเนี่ย อยู่ๆก็ โอ้ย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 เอาอะเอาอะฟันไม่โดนเลย อุ้ยแม่งไม่ถึงระยะโอ้โดนโดนโอ้ จะเดินเข้าไปรับทำไมวะเนี่ย ฟันครับฟันเออสวย เมา เมาจัด ภาค3ผมเคยนี่มั้งน่าจะไม่เคยเล่นหรือเคยเล่นวะจำไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บมา ทีบ ทีบโอ้ยโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น นี่ไง ทุ่ม ไม่โดนไอ้ โอ้ยไม่โดนไม่โดน ตายครับตายน้อง มา เจ้าชนะ ได้ดรอปเลยบ้าง ลองหลบศัตรู ท่ากิโยตินท่าใหม่ เติ้งหลาวใครเขาใช้ดาบนั้นครับเขาจะใช้ดาบนี้กันน้องเติ้งหลาว ดาบ กระบี่เงินผมว่าไม่น่าไหวอะ สู้ใครครับเขาเคียวเขาเหี่ยว อาจจะสู้คาระก่อนสู้คาระเอาดาบนี้ไปก่อน แต่เติ้งหลางผมค่อยใช้ดาบคู่นะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าแต่เติ้งหลางมันพิ้วขนาดไหนดาบคู่น่าจะดีกว่า ได้ท่ากิโยตินมาแล้ว ยังไม่ค่อยชินๆนะ อ๋อแตะปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเพื่อท่าไม่ตายอ๋อที่เขาให้ใช้เพราะมันมีท่าไม่ตายท่าไม่ตายเหมือนจะเป็นตัวขาวนะครับเป็นแบบไม่สามารถติดสถานะได้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าภาคใช่ป่ะให้เดาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบเวลาตีคือมันจะไม่โดนขัดนะครับเอาง่ายๆถ้าไม่สามารถติดสถานะมีถีบสวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นึกว่าจะรู้ทันรู้ทันนะน้องรู้ทันนะรู้ทันนะรู้ทันอุ้ยไม่โดน ทำไมมันเตะกันนะไม่เตะเอาถีบขึ้นไปอ่ะ มันเตะเออ มันไม่ถีบขึ้นเฉยไม่ยังถีบขึ้นอยู่เลย โอ้ยแม่งเร็วท่าเงาเร็วกว่าด้วยโอ้ย ตาย นักสู้ตะวัน ตะวันแดง มันตะวันแดงขนาดนั้นเลยเหรอวะเจอหน่อยดิ นักสู้ตะวันแดงเจอกันหน่อยครับน้องมา มาครับต่อมาอุ้ยอุ้ยฟันสวนมาฟันสวนหวดหัวไปทีครับเพื่อนหวดหัวไปทีนึงครับเพื่อนไปถีบ โอ้โอ้โอ้ยฟันลำโอ้โอ้ตายตายใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นบอกให้ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไง โอ้อาวุธหลุดอ่ะผมว่าอันนี้น่าจะแพ้นะครับนะมันตีไม่เข้าเลยนะครับ คือมันเสียเปรียบระยะไม่พอคือมันตีไม่เข้าเลยดูดิเห็นไหม เลือดไม่ลดเลยครับเนี่ย <laughs> น่าจะแพ้ครับอันนี้ รอบนี้น่าจะแพ้จริง น่าต้องรอสู้รอบใหม่เอา โอ้โหโอ้โหพี่ถ้าพี่จะโอ้เจดิ อาวุธพอแบบพอไม่มีอาวุธแล้วมัน หมัดสั้นเหลือเกิน หมัดโคตรสั้นเลย ทุ่ม ท่าเตะนี่เยอะเหลือเกินเนาะศัตรูที่ท่าเตะมีทุกท่าในเกมหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ท่าเตะโคตรเยอะเลยจับสังเกตมาเราอีกอะ
โอ้โหมันก็
มาเอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ไม่แพ้แล้วเพราะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้นี่ก็คือแบบหน้าขายหน้าแพ้ระดับง่ายว่าที ถ้าไม่ติดระดับช็อกจริงๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้ามันติดช็อกแล้วจากความง่ายระดับง่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะความยากอะ เพราะว่าเราเสียอาวุธไปแล้ว damage เราก็จะลดลง พยายามตีมันติดท่าไม่ตายนะถ้าเราจะต้องแลกเลือดอะ ถ้าเป็นระดับที่มันไม่ใช่แบบสูงถ้าไม่ใช่ระดับที่สูงกว่ายากอะ ตีมันติดท่าไม่ตายเพราะว่ามันจะ โดนมันจะได้แบบเราจะได้ฟันมันได้อุ้ย
ได้
ชอบเผลอใช้ท่านี้ใกล้ตลอด ถีบแล้วก็เดี๋ยวผมดูดเงาเขาทุบ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวผมทุบพื้น
ใช่
น่าจะโดนอยู่นะเพราะเท้ามันลงมาโดนเห็นไหมสวย โอเค รางวัลก็น่าจะพอได้ครับรางวัล มีชุดอาภรณ์เสริมแกร่งป้องกันพาน ฝีมือฉกาจเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เติ้งหลาวนี่มันฝีมือฉกาจขนาดนั้นเลยเหรออยากพบอยากเจอว่ะเห็นมันขนาดไหนวะ ซักบอกฮือวะขอดูดิ มันจะซักบอกฮือ เดี๋ยวขอดูช่องร้านค้าก่อนมา เล่นต่อเลย ผมไปเปลี่ยนดาบเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับเนาะ ตัดเข้าเลยเพราะว่ามันใช้เวลาเตรียมนานผมก็ต้องคิดว่ามันจะเป็นยังไงฮะ น่าจะพอไหวอยู่ดาบคู่แต่ผมขอลองดูเชิงก่อนอันนี้คือฟันไกลมัน ฟันมาก่อนฟันมาก่อนจะดูท่า โอเคมาไม่ต้องละไม่ต้องฟันไม่ต้องฟันละนี่ทีสวน ถ้ามันหมุนนี่เราจะมีเวลาตีส่วนแป๊บนึงครับเดี๋ยวจับทุ่มก่อน ตีไล่ตีไล่อุ้ยอุ้ยสวยหลบ นี่ ถีบมาผมก็ฟันสวนไป ถ้าทิ้งระยะได้พวกอาวุธแบบชาร์จค้างนานๆเนี่ยต้องทิ้งระยะนะครับเพราะว่าถ้าโดนเจ็บๆอีกตายนะโดนทีเดียวเดี๋ยวตายนะพวกอาวุธคอมโบพวกนี้ คือไม่ได้ก็ทิ้งระยะห่างไว้สักหน่อยก็ดีครับ อย่าไปฟันใกล้กันมากอย่างเงี้ยเห็นไหมจะได้กันได้ มาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเห็นไหมเห็นไหมผมจะโดนรัวๆเลยเมื่อกี้ เล่นพลาดแป๊บเดียวเลือดหายอย่างเยอะ นี่เป็นระดับยากนะครับเนาะเป็นความยากระดับยาก เผื่อใครดูไม่ทัน อุ้ย พุ่งสวนครับเรียบร้อย ที่ผมตีมันเลือดไม่ค่อยลดครับเป็นความยากระดับยากนะครับแต่มันตีผมแป๊บเดียว 2-3 ทีจะตายเลย มาเลือดเต็มแล้ว มารอบสองเลยน้องมา ถีบอุ้ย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 เตะครั้งเดียวเตะครั้งเดียวเอาใหม่เอาใหม่ อยู่แม่งค้างอยู่แหลกตีมา ตีมาตีมา ตีมาน้องตีมา ทีฟึบ มันจะกระโดดข้ามหัวผมผมก็จะเตะสวน ฟันสวนไปก่อน นี่ตีหลังสวนเนี่ยผมชอบดาบสองมือนะผมว่ามัน combo ง่ายดี อาวุธ combo ผมจะค่อนข้างถนัดนะ เนี่ยเห็นไหม เล่นอย่างง่ายครับเนี่ยนี่ฟัน ฟัน ถีบ อุ้ยอุ้ยเตะไม่โดนด้วย ฟันครับน้องฟันอุ้ยอุ้ยไม่โดนนะน้องทำไงน้องทำไรอ่ะน้องทำไรน้องทำไร ทำไรอ่ะน้อง อุ้ยอุ้ยไม่โดนฮะ ถีบสวนไปก่อนฟันฟันไม่ได้ ไม่ได้ กันดีอย่างวะ ฟันขาตัดขาสวย ตัดขาต่ำนี่ก็เรียบร้อย มายกสุดท้ายครับผมยกนี้ศัตรูจะเก่งขึ้นเป็นพิเศษ หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเราต้องได้สู้กับซาร์ดเปล่าวะให้ผมไม่รู้เหมือนกันถ้าได้สู้ก็น่าจะมันอะ เพราะว่าที่ผมเล่นภาค4มาก็คือ ผมไม่ได้เล่นภาค3นะผมข้ามภาค2แล้วเล่นข้ามไปภาค4ภาค4เป็นสู้กับคนจริงนะครับมันใช้ฝีมือเยอะมากนะนั่นนะ แล้วแบบเหลี่ยมเยอะมากครับบอกเลย โอ้โหผมหัวร้อนเลยเล่นทีอะ แต่ภาค3นี่มัน ไม่ยากเท่าไหร่มั้งรู้สึก มันไม่รู้มันมี PVP หรือเปล่าโอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวนไปก่อน อุ้ยถีบสวนไปก่อนมันจะฟันเรา แล้วผมก็ ค้างสวนกดตีหนักสวนไป ใช้แล้ว ในการต่อ เลเวล2แล้วครับเพื่อนๆมา เลเวล2มาแล้ว